เอาละครับมาต่อกันที่ episode สองมั้งน่าใช่ไม่รู้ดิโอเคช่างแม่งนะครับผมอย่างน้อยเราก็ไม่รู้ขอให้กูไดิ้งก็เป็นพอครับ แล้วอยู่กับคุณเต่ากับแผนกพันธมิตรคอยช่วยแปลภาษาอังกฤษเหมือนเดิมนะครับผม
เออเกลียดแสดงวู้ like a boss like a fucking boss
อย่าอย่าไปสนใจมันมากครับผมเอามีไว้แปลภาษาอังกฤษก็พอครับผมส่วนเรื่องไร้สาระอย่าไปสนใจมัน
What the hell's going on? Where's Anderson?
What the hell is going on? Where Anderson?
Where are we going?
Where we going? ไม่รู้
Hey!
เฮ้ย
We're leaving.
มึงพูดแล้วกูจะแปลได้ไหมเนี่ย
We are leaving.
Leaving?
Leaving กำลังไปแล้ว
What's going on?
Anderson wants us to go to the Citadel, get help for the fight.
What's going on?
Bullshit, he wouldn't order us to leave.
กูจะไปทางไหนดีกูจะไปทางไหนดีจำจีมะเขือเปาะแปะกาท้อหน้าแว่นพายเรือของแม่ไก่จิกไก่ตายมันปักออกทางนี้
ทำงานให้กูก่อน ทำงี้
อ้าวเฮีย
อะไรอีก
ขี่จัดดิ
He can see what's going on. Without help, this war's already over.
อ่าฮะ
Then you can drop me off at the nearest depot, because I'm not leaving.
กดซ้ายไป
We're going to the Citadel.
ตายไปแล้ว
You want out, you can catch a ride back from there.
ตายอะไรตายต่อยเหรอ
ช่างแม่ง
ตัวเอื้อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะ
Joker, that you?
ด่า แต่จำไม่ผิด
<laughs> ช่างแม่งครับผม มันก็เป็นแค่เนื้อ เรื่อง
Patch it through.
อย่าได้ใส่ใจมันมากครับผม เชฟเพิร์ดซับเทนซับเทนแปลว่าอะไรวะ
ซับเทน
โอ้
This is what little way sounds like
Anderson's already ordered me to the Citadel to talk to the Council.
นี่นะครับ ฟลอริดา
แอนเดอร์สัน already But I need you ให้ไปดาวอังคารนะครับผม เขาบอกให้เราไป เอา system ไปควบคุมระบบให้ได้หรือสักอย่าง
Yes, sir.
Archive with Doctor T. Sony ไอทีส้นตีนนะครับผม Found a way stop the Reaper only way to stop them In contact soon hack get hack get แปลว่าใครวะ
แพ็กเกจนี่ นี่ไง
Joker, set a course for the Mars Archives.
ไอ้
อ๋อโอเค ให้ไปดวงจันทร์เข้าใจใช่ไหม
ดาวอังคาร
This is loco.
<laughs> กูขอโทษกูขอโทษดาวอังคารดาวอังคาร
Why Mars?
วีนั่ง เกียเนี่ยไอ้นี่วี
What does he think we'll find there?
I don't know yet. But if it helps us win this war.
เฮ้ย แม่งทำไมมันต้องให้ปืนพกกากาก มา
Grab your gear.
เอ็น เจ็ด
คือไม่อยากบอกว่าผมคือสร้างตัวละครที่ทรงผมเยี่
N
อะไรวะอยู่มึงกลางอากาศ
ยมาก
<laughs> เฮ้ยออกจะหล่อไอ้สัตว์ทรงผมแม่งออกจะหล่อ
ทรงผมไหมเป็นตัวเอ็มแน่
<laughs> นี่ไงนอมาเดียมีตัวเอ็มโถ
มันติดมันติด
เออว่ะเดี๋ยวสักพักแม่งคงแบบทำทรงแบบบาโลเตอรี่อะ <laughs> ทำเป็นลายๆอะย้อมทองด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว ยาน เอ็น เอส ตอนนี้กำลังจะออก ไปลงจอด ที่ดวงจันทร์
ดอกลาน
ขอโทษ
I've been trying to reach Mars on secure channels. No one's answering.
No one answering ไม่มีใครตอบคุณมาเลย
Any sign of Reaper activity?
มีสัญญาณของ Reaper เปล่า
Negative.
ไม่มี
EDI?
เอ ดี ไอ
The base appears to be online.
มีที่อะไร
It's possible the inhabitants were evacuated.
อ่า ไม่รู้
We'll know soon enough. Be ready, Joker.
เราส่วนอะไรดี Joker
Just in case.
just in case
Roger that. Normandy out.
Roger that
We're almost there.
ตอนนี้เราก็ได้แต่งชุดให้มันหล่อขึ้นแล้วนะครับผม นี่ก็คือดาวอังคาร เออ คล้ายๆคล้ายๆอ่า ตอนนี้เราก็มาลงจอดนะครับ รู้สึกว่าเราน่าจะได้ใกล้ควบคุมตัวเองแล้วล่ะ เพราะว่าฉาก ไอฉากแม่งกากลงเยอะเลย เมื่อกี้แม่งภาพมันสวยๆ ตอนนี้แบบดูจากสภาพก้อนหินแล้วพวกนี้มันกลายเป็นกากลงไปเยอะ โอเค
Still no contact from the base, but we've got a massive storm headed our way.
still no contact from base
How long till it hits? Half hour tops. After that, we're gonna have difficulty keeping up comms with the Normandy.
after that อันนี้ภารกิจเขาจะให้ทำอะไรครับคุณเต่า
Understood.
ก็ เขาบอกมีข้อมูลบอกว่าเขาเชื่อว่าบนดาวอังคารมี ข้อมูลของอาวุธที่จะทำลายริปเปอร์ได้อยู่ แล้วก็
เออ
จะมาหาข้อมูลนั้น
ตะกี้เขาบอกให้กด escape ให้ level up อะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็ทำอะไรดี auto level up แล้วกัน
ไป
กดมั่ว <laughs> กระสุนไฟอยู่ไหนอะ โอเค
Biotic Charge ที่มันเป็นวาล์ววาล์ว
อ๋อ โอเค เสร็จแล้วก็ confirm journal ให้ให้ไปทางไหน Have get order nobody to locate เออ ช่างแม่งครับผม เดินมั่วไปเลยครับผม ไปทางไหน ไปทาง ไหน
Damn, that's a huge storm.
ไอ้ฮิวสตอม
Looks a lot bigger in person.
Come on, Lieutenant, it's not that bad.
ทำไม ทำไมวิ่งไม่ได้วิ่งได้แล้ว
Doesn't mean it can't kill us.
ฮะ
I'm more worried about the war back on Earth, or the fact that nobody here is reporting in.
วี กดวี อ้าวบอกให้เรามองไปที่พายุ แล้วไง
Fair enough.
แล้วไง ไม่แคร์ครับผม วิ่งแม่งเลย เฮ้ยเซโดเปลี่ยนอาวุธได้เหรอ
เหมือนกัน
โอเค shotgun มีอยู่สิบห้านัดนะครับ ใช่ปะวะ คงงั้นมั้ง
ซ้ายซ้าย
ซ้ายเหรอ
ใช่ใช่ดูอ่ะ
โดนแม่งเลย
What's that?
เฮ้ย
sniper
อ้าวเฮีย
Yep.
กด spacebar เช็ดรถเอา ตรงนี้ที่เปลี่ยนอาวุธได้
อ่า ไว้ไหนอะ ไว้ไหนก็ได้เนาะ เอ็มตี้
เปลี่ยนเป็นนี้ดิ ใช้ snipe ป่ะไม่ใช้ก็ได้
ใช่ก็ได้
เออถ้าใช้ถ้าถืออาวุธเยอะๆ power recharge จะลดนะ
อ้าวเฮีย
ดึงดึงดึงอันนี้ออกก็ได้
ไม่ไม่เอาปืนนี้หล่อ
ไม่เอา
เก็บไว้ให้หมดเลย
<laughs> ไม่ใช้ power ได้ น้อยลง
Over here.
อันนี้คือ snipe ใช่ปะไม่ใช่นี่ช็อตนี่
ใช่ไม่ใช่
shotgun นี่หว่า
กัน
โอเคนี่คือ snipe
ท้าย
เราก็ต้องซูมเข้าไป
ท้าย
ไปมีอะไรเนี่ย
ซ้าย
ซ้าย อุ้ย นี่ สิบสองนาฬิกาไม่มีอะไรโอ้ยเฮีย
แต่
เลย
ยิงแม่งเลยเหรอ
ไหน
หัวหัวหัว
หัว
หัว
ไม่ไม่ไม่เซเวรัส
เซรัส
ปึ้ง
อุ้ย ตัวนึง
ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อเจอละ
เอา cover ได้
พามีเดอะฟักกิ้งเฮด พ่อมึงตาย มาถึงแล้ว
ปล่อยสองตัว
เฮียเฮียเฮีย
cover cover
cover cover cover
เพลงอะไรอ่ะ
โอเค ตอนนี้มันตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ โอเค อุ้ยเฮียเจ็บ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 เฮ้ยเพิ่มดีกว่า โอเค ผมก็เป็นคนที่เล่น เอ ฟ พี เอส ไม่ค่อยเก่งแต่ชอบ อ่าชุบ จี พี เอส จี พี เอส ขอโทษ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูไม่แคร์ โอเค ใช่ใช่ เฮีย ฮะ
สอง
สอง
ตอนนี้เหลือสอง F แล้วก็ F ไม่ค้างไม่ค้างมันจะเป็นปล่อย
Headshot
Those guys were Cerberus, weren't they? Sure looked like it.
Headshot
What's Cerberus doing here on Mars?
เราโดอาวุธมันมาได้ไหมเนี่ย
Good question.
ดู ก่อน
You don't know?
ดูดู
I'm not with them anymore, Ash, if that's what you're asking.
โอเค เรา ต้องเก็บกระสุน มันมา
It wasn't.
กระสุนโดไงเนี่ย
But we've got a shadowy terrorist organization infiltrating one of our top research facilities.
ไม่ไม่ สุด
I think that warrants a bit of suspicion.
ช่างแม่งครับผม โอเค เราก็ต้องไปทางนี้หรือเปล่าวะ เดินไปเรื่อยๆโอเค เดินไป เดินไป วิ่งไปแล้วมีเหนื่อยไหม รู้สึกจะไม่มีมั้ง
Look out!
วาร์ป
เออว่า เล็ง F combo ครับ เป็น combo เอาเฮียเฮียเฮีย เอาเฮียแล้วมาตรงนี้ทำไมเนี่ย
วาร์ปวาร์ป มาหาแล้ว
Doesn't look like they came here in force.
เอาเฮียออกสิ เชโด
Yeah, just a few vehicles.
Kinda suggests they had help.
รอย
From the inside.
Seems likely.
You'd need a lot more men and firepower to take this place otherwise.
บอกให้เราไปทางไหน เราเดินเข้าไปเลย บุกแม่ง
ครับ
ชิบหายละไปทางไหนไปทางไหน นี่อะไรอะ elevator ขึ้นลิฟต์ครับขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ครับผมขึ้นลิฟต์แก้วที่สยามพารากอน ตอนนี้เลยตอนนี้อยู่หน้าสยามพารากอนแล้วครับ อยู่ที่ร้านน้ำพุกำลังกดลิฟต์ รอครับรอรอรอ
Cerberus may be pro-human, but they're no friend of the Alliance.
Pro human อะไรสักอย่างนี่แหละ
What they're doing here?
ช่างไม่นะ
What makes you think I know what they're up to?
แล้วก็
You worked for them. How am I supposed to believe you've cut all ties?
ช่างแม่ครับอย่าไปแคร์
Let me be clear. I didn't work for them. I worked with them. And I don't anymore.
สเนปครับ
And I have no idea why they're here now or what they want.
ใช่ใช่
เซเวรัส
Commander Shepard's been under constant surveillance since coming back to Earth. No way they've communicated since.
Communicated since เฮีย
Sorry, Shepard.
Shepard I
I just
ไม่เป็นไรมึงไม่ต้องมาขอโทษกูเพราะกูไม่รักมึงกูไม่เกย์ Get over it อ่าอะไรวะ อ่าอะไรเงี้ย
บนก็ได้
บนแล้วกันขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา
I shouldn't have to explain myself to you, Ash.
นี่ได้คอนทราสามสิบตัวทุย อ่าฮะ แล้วก็ขึ้นลิฟต์มา อ่า please trust me
Trust
I do.
please trust me I do I just that เนี่ย
It's just that-
อ่า ไอ้นี่เหี้ยอะไร เตอร์ เอาเหรอ ไม่รู้เฮ้ยด่านนี้มันอยากกับ เอส เอ เลยเฮ้ยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรด่านนี้แบบ เอส เอ เรื่องมุดท่อกูถนัดมาดิมาดิมารับมึงแล้ว ไอ้เหี้ยมึงอย่าแย่งกูกูจะยิงมันไอ้เหี้ยแม่งแย่งยิงได้ สาเจอด่านคล้ายๆ เอส เอ ซะหน่อย เราก็เดินไปหาแม่ง
Easy there, Lieutenant.
She is with us.
She's with us.
โอเค ไอ โอเค
Shepard, thank the goddess you're alive.
โอ้กู alive ผู้ชายสิ
Liara.
เลียร่าอ่านไม่ออกครับผมไม่เป็นไรครับภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยแข็งแรง
I was
มีแผนกพันธมิตรที่แม่งเอาแต่เล่น iPod
Yeah. It was
Difficult to leave.
difficult to leave.
Ashley.
I'm sorry.
I'm sorry. But why'd you come here?
ฮะมึงถามกูมาทำไมเหรอ มาช่วยมึงไง ใช่เหรอวะ
Said you'd know what was going on.
อ๋อมี หัวหน้าสั่งกูมา
I do.
ใช่ ดาวกูมันบึ้มไปแล้ว
Hallelujah. Some answers, finally.
เนื่องเนื่องจากแม่งขายกูคันมาก
Maybe.
ไปทุย
I've discovered plans for a Prothean device. One that could wipe out the Reapers.
I have discovered plan of objective here on Mars ใช่เหรอ
Here on Mars?
ดาวอังคารเนี่ยนะ
In the Prothean archives, yes.
Finally.
ด้านด้านซ้ายจะเป็นถาม เพิ่มข้อมูลหาข้อมูล
โอเค ไม่เป็นไร
Sounds like this weapon might be our best chance to blow the Reapers to hell.
<laughs> ไม่ แคร์ It's not a weapon not yet.
It's not a weapon, not yet.
ได้ป่ะ
It's plans for a device,
A blueprint
a blueprint.
เราต้อง ไปหา blueprint คืออะไรวะ
It's more than we had a minute ago. How do we get it?
The archives are just across that tramway.
I see is a cross that tramway เขาให้เราบุกเข้าไปนะครับ
Assuming Cerberus hasn't locked it down.
What are they after?
แล้วเราบุกเข้าไปใช่ปะ
Yeah, they seem hell-bent on catching you.
อ่าใช่มั้ง
อะไร วะ
They want what I'm here for.
รถเหรอ
What we're all here for.
They want uh but why?
But why?
The Protheans came close to defeating the Reapers.
โพเทียนเทียนเทียนเฮียอะไรวะอ่านไม่ออกเฮียอะไรวะ
They had plans to destroy them, but ran out of time.
And anything powerful enough to destroy the Reapers.
Anything powerful enough to destroy Reaper โอ้
Just might be something Cerberus would be interested in.
เฮ้ย อะไรอะไรที่เอาไปฆ่า Reaper ได้ กูชอบ กูชอบ เอา อาร์ พี จีซี
So it's a race to the archives.
โฟร์ อะไรก็ได้มาให้กูอ่ะ กูยิงไม่ได้แน่นอน อ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว มีคนบุกเข้ามา เข้ามาเตรียมอาวุธกระสุนให้พร้อม
We've got company.
น่าน่าจะเป็นตัว ที่อยู่ในดาว
Bring it on.
อังคารนะครับผม
Not this time, James.
เกมอะไร
มันคือ
What?
Get back to the shuttle. If Cerberus beats us to the archives, I need you covering the exits.
ไอ้คอมพิวเตอร์โฮโลแกรม
But
ก็